คอยาวไม่เป็นคอยาวหนีไปหนีไปสเต็กนอโซลัส
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
สองมือครับกินเนื้อ
รู้จักครับ รู้จักค่ะ พี่เล็กพี่เล็ก
ชอบทีเล็ก
ตัวนี้ครับเชื่อ
ผมชอบทีเล็กครับ ชอบตัวคอยาว ชอบทีเล็กแล้วก็ชอบตัวไหน
คอยาวเหมือนกัน
คอยาวเหมือนกันชอบกลัวเกียโนโทซอรัส
กิกโนโทซอรัส
ชอบไดโนเสาร์ทีเล็ก
ไดโนเสาร์ที่ขยับได้ค่ะ เด็กๆจะชอบมากเลย
ชอบตัวสเปโนซอรัสกับทีเล็กครับ
กี่คอยาว
ตัวใหญ่ครับ
มันตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็เสียงมันน่ากลัวหน่อย
ตัวใหญ่มีสี่ขา
แหลม
ฟันแหลม
กินอะไรเป็นอาหาร
กินพืช
กินพืช
สูงสูงกินเนื้อ
ไดโนเสาร์ได้เป็นสัตว์ไม่ได้อยู่ในยุคปัจจุบันเงี้ยครับตัวใหญ่วิ่งเร็วว่ายน้ำได้แล้วก็อยู่ทุกที่เงี้ยครับก็น่าจะเท่ดีเด็กก็น่าจะชอบครับ
แล้วมันก็จะมีปลาและแมลงปอที่มันห้อยอยู่บนหัว
ช้างครับชอบทุกตัวครับ
ฟอสซิลของจริงก็เห็นมาแล้วครับผม
ฟอสซิลของมันค่ะ
อันนี้ปะการังครับไม้กลายเป็นหินรอยพิมพ์รอยเท้าไดโนเสาร์
เพราะมันมีแง่งสาม
ที่นี่สนุกมากเลยนะครับ
เห็นแล้วสงสัยตื่นเต้น ตื่นเต้น
ชอบตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นดี
กลัวตรงมันมีเสียง ค่ะประทับใจค่ะ แอร์เย็นดี
ครับ
เชิญมาเที่ยวลำปางค่ะ
เชิญมาเที่ยวลำปางครับ มีไดโนเสาร์ให้ดูหลายตัวเลยมาที่มิโลชอบไหมลูก โอ้เป็นแฟนคลับมีโครงกระดูกด้วย มีกิจกรรมมากมายครับ ใครว่างก็เชิญเลยนะครับ
จริงๆ ตรงนี้มันถือว่าเป็นจุดการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้แบบเชิงท่องเที่ยวด้วยไปในตัวเนาะดังนั้นถ้าเรามีโอกาสได้พาลูกได้พาครอบครัวมาดูมาเยี่ยมมาชมมันก็ให้ลูกได้เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าสัมผัสและจับต้องได้
อ๋อพอดีได้ยินอาจารย์เขาแนะนำมาครับผมว่ามีพิพิธภัณฑ์ที่เกาะคาตอนแรกก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามันมีอยู่
ขอเชิญชวนทุกคนนะคะก็สามารถมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ได้นะคะได้ทั้งความรู้ค่ะและความสนุกด้วยค่ะ
มีความน่าสนใจอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกคนครับก็มาลองชมดูที่พิพิธภัณฑ์ที่เกาะคาได้ครับ
ชอบที่พิพิธภัณฑ์สามารถให้ความรู้กับเด็กๆได้ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้ทำอย่างเช่นในวันนี้นะคะ ก็มาขุดฟอสซิลกัน แล้วก็มาระบายสีกันอย่างเงี้ยค่ะ ชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาจังหวัดลำปางที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาจังหวัดลำปางกันได้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย